นะครับ วันนี้จะพามากำจัด เครือต้นนี้นะครับ กำจัดยากมากนะครับ กำจัดยากมากแต่ก็มีวิธี หลายวิธีอยู่ครับ วิธีที่ง่ายและประหยัดที่สุดก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าทำยังไงดูสิครับ ถ้าปล่อยให้เขาขึ้น เขาขึ้นคลุม คลุมพวกไม้ผล หรือไม้ไม้ยืนต้นแล้วแต่นะครับ เขาจะไปปิดกั้นแสงทำให้พืชต้นนั้น หรือต้นไม้ต้นนั้น ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้แล้วก็จะตายไปในที่สุดนะครับ กำจัดยากมากๆนะครับ แก้ปัญหาด้วยการตัดไม่ได้ผลนะครับ ไม่ว่าเราจะตัดท่อน้ำท่ออาหารเขาก็สามารถสร้างรากมาใหม่นะครับ ดูสิครับดูต้นนี้สิครับ ดูลำต้นเขาสิ อันนี้ เป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ของผมนะครับ เผลอไม่ได้ดูแลมากดูที่เขาขึ้นปกคลุมเต็มไปหมดนะครับ พืชชนิดนี้ เป็นพืชที่มีหนามหนามแหลมคมนะครับ ดูสิครับเขาขึ้นปกคลุมไปทั่วเลย ถ้าปล่อยไว้นาน ต้นนี้อาจจะไม่เจริญเติบโตนะครับ นะครับกำลังให้ผลผลิต เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับเปรี้ยว แต่ถ้าลูกสุกแล้วเขาจะกลายเป็นสีดำคล้ำ ออกผลผลิตบ่อยนะครับ เห็นไหมครับดูที่เขาเลื้อยเราต้องการกำจัดต้นนี้นะครับดูสิครับ ดูเขามาสิดูเขายาวสิ เขาจะไปเรื่อยๆนะครับ ดูยอดอ่อนเขา ถ้าปล่อยไว้นะครับเขาจะขยายไป ขยายไปไปไกลนะครับ เขาจะปิดแสง ต้นไม้ก็ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้นะครับ ดูสิครับวิธีกำจัดแบบง่ายๆประหยัดนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ผมใช้หลากหลายวิธี มีหลากหลายวิธีมากนะครับ วิธีกำจัดที่ง่าย นะครับใช้สารกำจัดวัชพืชชนิดดูดซึมนะครับพวกสารไกลโฟเซต ผสม หาภาชนะนะครับหาภาชนะใส่น้ำ ผสมสารตัวนี้ สารดูดซึมตัวนี้นะครับไกลโฟเซตแบบเข้มข้นนะครับ แบบเข้มข้น ก็สามารถกำจัดได้อย่างง่ายดายนะครับแต่มีอีกวิธีหนึ่งประหยัดกว่านะครับ ประหยัดมาก ในกรณีที่เราไม่มีสาร กำจัดวัชพืชนะครับเราใช้เกลือแกงนะครับ เกลือที่เรารับประทานนี่แหละเป็นเกลือแกงนะครับ เกลือแกงแบบเข้มข้น สมแบบเข้มข้นนะครับ ใส่ในภาชนะนี้ให้เขาละลายละลายให้ทั่วแล้วก็ จะสามารถกำจัดได้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้น ทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราพยายามรวบรวมรากนะครับ รากต้นนี้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ รวบรวมมาให้หมดนะครับ หารากเขาให้เจอนะครับนี่รากเขาเนี่ยครับ หามาให้หมดพยายามหาให้ได้มากที่สุดนะครับ เราจะทำลายระบบรากเขาก่อนนะครับ ไม่ให้เขาหาอาหาร ไม่ให้เขา ลำเลียงอาหารนะครับลำเลียงอาหารไปหาลำต้น หาให้ได้มากที่สุดนะครับ หาได้มากที่สุด รากเขาเยอะมากนะครับรากเขาเยอะมาก รากเขายาวมากนะครับดูสิโอ้โห รวมราก พันไว้เป็นกระจุกเดียวนะครับ ให้มาอยู่กระจุกเดียว รากมีกี่รากหามาให้หมดเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ใช้เกลือแกงนี่แหละครับแบบเข้มข้นใส่เยอะๆไปเลย ใส่เข้มข้นไปเลยนะครับ อันนี้ไว้ไว้เติมนะครับไว้เติมอีกครั้งหนึ่ง ใช้มือก็ได้ครับคนใช้มือคนให้เกลือนี่ละลาย หลังจากนั้น ก็จุ่ม จุ่มรากทั้งต้นทั้งราก เล็กๆรากฝอยถ้าเราหามาได้นะครับ ลงจุ่มไปในน้ำเกลือให้หมดเลยเกลือเข้มข้นนะครับ เกลือเข้มข้นปกติถ้าเขาดูดน้ำนะครับ แค่คืนเดียวหรือวันเดียวเท่านั้นนะครับน้ำก็จะแห้งหมดเลยนะครับน้ำจะแห้งหมด แต่ถ้าในกรณีที่เขาไม่ดูดน้ำนะครับ ให้ใช้วิธี ใช้พวกมีดนะครับ มาตัดปลายรากนะครับมาตัดปลายราก ให้เกิดบาดแผลนะครับตัดปลายรากให้เกิดบาดแผล เผื่อว่าเขาจะได้ดูดน้ำเกลือนี้ เข้าไปได้มากขึ้นนะครับตายแน่นอนนะครับแบบประหยัดสุดๆแต่ว่าน้ำเกลือต้องเป็นเกลือเข้มข้นนะครับ ผมเคยทำหลายครั้งทั้งแบบใช้ สาร ไกลโฟเซตบ้าง ใช้เกลือบ้างได้ผลทั้งสองอย่างนะครับแต่ว่าสารนี้จะไวกว่า ไวกว่านะครับไกลโฟเซตจะไวกว่าแต่เกลือนี้ก็ตายเหมือนกัน ตายทั้งรากทั้งโคนนะครับสังเกตนะครับคอยสังเกตเรื่อยๆว่า อ่ามาสังเกตถ้าน้ำน้ำเกลือนี่เขาหมดไปหรือน้ำยาหมดไปต้องเติมไปเรื่อยๆนะครับ เติมเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดเขาดูดเขาจะดูดเร็วมากเขาจะดูดไวมากครับแค่วันเดียวเท่านั้นน้ำจะหมดกระแป๋งนี้นะครับ ผมเคยทดลองทำครั้งก่อนน้ำหมดกระแป๋ง แล้วเพิ่มเราสามารถเพิ่มน้ำยาเข้าไปใหม่ อ่าเกลือเข้มข้นหรือสารกำจัดวัชพืชแบบค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ถ้าใช้สารตัวนี้ สารดูดซึมนี้ฉีดพ่นทางใบ ไม่ได้ผลนะครับผมทำมาแล้วฉีดพ่นทางใบ ใบเขาแค่เหี่ยวเฉาแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่แต่ถ้าใช้วิธีนี้ตายแน่นอนนะครับ แต่ต้องหมั่นสังเกตนะครับว่า จุ่มให้รากเขาจมไปในน้ำให้มากที่สุดนะครับ ให้จมไปมากที่สุด กำจัดยากมากนะครับ ถ้าปล่อยไว้ไม่กำจัดนะครับ เขาจะเจริญเติบโตเขาก็จะแผ่ กิ่งก้านไปไกลนะครับกำจัดให้ได้ ซ้ำอีกครั้งนะครับ ซ้ำอีกครั้งวิธีกำจัด ถ้าจะตัด ท่อน้ำท่ออาหารไม่ได้ผลนะครับผมเคยลองแล้ว ถึงจะตัดท่อน้ำท่ออาหารทิ้ง เขาก็สามารถสร้างรากมาใหม่ได้ แม้ว่าจะตัดเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ แต่ละท่อนเขาจะแตกตาแตกยอดและก็แตกรากขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้ผลนอกจากว่า ตัดแล้วเอาไปเผาทิ้ง เผาทิ้งหมดเลยนี่ได้ผลแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกที่จะเผา เราใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ มีช่องทางมีวิธีการหลากหลายมากนะครับ หลากหลายวิธีในการกำจัด แต่เน้นนะครับ ตัดลำต้นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แก้ปัญหาไม่ได้ เขาจะฟื้นขึ้นมาคืน วิธีนี้ได้ผลที่สุดพยายามรวบรวม รากและต้นต่างๆ เอามาให้มากที่สุดนะครับ วิธีนี้ได้ผลแน่นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปประมาณนี้ ผมเคยทำหลายคลิปแล้วนะครับ หลายคลิปและก็ได้ผล ได้ผล ได้ผลดีนะครับ ก็เลยอยากแนะนำว่าวิธีใช้ กำจัด วัชพืชตัวนี้แบบประหยัดสุดๆก็เกลือนี่แหละครับ เกลือแกงที่เรารับประทานนี่แหละนะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับ